ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ พาเพื่อนๆมา DIY กันนะครับ วันนี้ เรามีนี่นะครับมีสติ๊กนะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับจากเจ้า จอเก่าๆ อันนี้นะครับ ที่ผมมีอยู่นี้ก็ เจ วี ซี ใช้มามาประมาณห้าถึงหกปีแล้วนะครับ ก็ฟังเพลงได้อย่างเดียวนะครับ ทีนี้เรามาเจอเจ้า Mi Stick ตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้เป็น จอเก่าๆของเรานั้นเป็นจอ Android นะครับ Android ที วี เลย นะครับ ก็ ซื้อมาในราคาที่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ พัน นิดๆนะครับ ก็ เอามาใช้งานกันนะครับ แต่ว่า อุปกรณ์ที่เราจะต้องมา มีส่วนร่วมหรือต่อพ่วงกับที จอสองดินเก่าของเรานี้นะครับ ก็จะต้องต้องมีเป็นอย่างนี้ครับ เป็นตัว แปลงนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นจอทีวีที่รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะ เป็น อ่า import จากอ่าเป็นอะไรอินอ่ารุ่น รุ่นรุ่นเก่าของเราเนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มีก็มีมีแต่พอร์ตแบบนี้นะครับ แยกแบบนี้นะครับ อ่าแยกเหลืองขาวแดงแบบนี้นะครับ สายภาพหนึ่งแล้วก็เสียงคู่หนึ่ง นะครับ ถ้าเป็นจอรุ่นใหม่นี่ก็โอ้ก็สบายเลยนะครับ เสียบสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปเลยนะครับ ก็จะความคมชัดก็จะดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ทีนี้เราไม่มีนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวแปลงนะครับ จาก เรียกว่าเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ to เอ วี นะครับ ก็จะแปลงจากเจ้า Mi Stick นี้ที่เป็นสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แปลงมันเป็น สัญญาณ นะครับ แดงขาวเหลืองแบบนี้นะครับ ก็จะ สามารถที่จะดูได้กับเจ้าตัวสองดินสำหรับเพื่อนๆที่มีรุ่น เก่าๆอยู่ที่ไม่มีภาพหรือฟังได้แต่เพลงเดียวก็เพื่อนๆก็เอาไปดัดแปลงได้นะครับ มีเจ้า Mi Stick ตัวนี้นะครับ เป็น Android ที วี นะครับ ตัวกระทัดรัด จิ๋วนะครับ ก็ ราคาก็โอเคอยู่ แล้วก็ใช้ประสิทธิภาพก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ก็จะที่แถมมาก็คือจะมีรีโมทคอนโทรลอันนี้ก็จะเป็น ใช้คำสั่งเสียงได้ด้วยนะครับ วิธีการต่อยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ทุกตัวของเจ้าอุปกรณ์เนี้ยนะครับ จะต้องมี ไฟเลี้ยงนะครับ มีไฟเลี้ยงก็จะมีไฟอยู่ ยู เอส บี นะครับ ห้าโวลต์นะครับ ที่เพื่อนๆก็ทุกรถทุกคันก็จะมีสาย ยู เอส บี มีพอร์ต ยู เอส บี อยู่แล้วนะครับ ก็เจ้า Mi Stick นี้ก็ ต้องมีไฟเลี้ยงเหมือนกันนะครับ ก็แถมมาด้วย นะครับ ก็เสียบไว้นะครับ เป็นไฟเลี้ยงจาก รถแปดสิบสองโวลต์ก็จะมีตัวแปลงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทุกทุกรถทุกคันเนี่ยก็จะค่อนข้างจะมี มีหมดนะครับ ครับหลังจากที่เรา อุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับเราก็จะมาต่อกันนะครับก็ สายนะครับก็จะต่อประมาณนี้นะครับจาก Mi Stick นะครับเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับก็เข้าตัวแปลงนะครับจาก เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น เอ วี นะครับตัวนี้ก็ต่อเข้ากับ input ของเครื่องเล่นสองดินเรานะครับแล้วก็สายไฟเลี้ยง นะครับต้องสองตัวนะครับก็เข้าไปที่ตัวแรงจ่ายไฟห้าโวลต์นะครับ ถ้ารถบางคันเพื่อนๆนี้มีแรงจ่ายไฟ ยู เอส บี น้อยเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องซื้อเป็นตัวพ่วงมานะครับจะได้มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม พอร์ต ยู เอส บี ไว้ไว้ใช้งาน ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ เป็นเทียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้กำลัง สายไฟนะครับก็เจ้าสองดินก็ทำงาน นะครับก็เปิดมานะครับแล้วก็ในทีวีในสองดินของเราเนี่ยก็ปกติเราจะเลือกเลือกโหมดเป็นเพลงเป็นวิทยุเป็นบลูทูธ นะครับเราก็เลือกในโหมดของเราเป็น เอ วี in นะครับก็เป็นสัญญาณภาพจากแหล่งภายนอกเข้าไปนะครับก็เจ้า Mi Stick เนี่ยก็ทำงานแล้วนะครับก็ส่งสัญญาณผ่านตัวแปลงไปนะครับ อ่านี่ก็ ขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตา เอ่อหน้าตาเดียวกันเลยนะครับจาก Android ที วี นะครับ Android ที วี อันนี้เราก็ใช้รีโมทได้เลย นะครับเราก็จะมี สำหรับเพื่อนๆที่มีหน้าจอใหญ่ก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับอันนี้เป็นหน้าจอเล็กก็เลยเป็นของเก่าแล้วครับก็ จะจะเล็กไปนิดนึงแต่ก็ยังพอใช้งานได้นะครับสำหรับใน Android ที วี นี้ก็จะมีแอปเยอะแยะเลยนะครับเอ่อ YouTube นะครับเราก็ดูได้ นะครับแล้วก็ปี Netflix นะครับ Google Play นี่ก็เราสามารถที่โหลดจากใน คลังนะครับ Android ที วี ได้เลย นะครับแล้วก็มี Line Pay มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ให้เราเลือกเล่นนะครับเป็นคลัง Android นะครับใน Play Store Play Store นี้ก็ Play Store ของ Android ที วี นี้ก็จะ ไม่ก็จะเป็นแอปของเฉพาะทีวีนะครับก็เขาจะปรับสัดส่วนมาให้กับดูทีวีนะครับ อย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมลองเปิด นี่ครับ Netflix ก็ได้นะครับ Netflix ก็ท่านที่มี สมาชิกอยู่แล้วเนี่ยนะครับ นี่ก็ ก็ถ้าเป็น อ่าเป็นกล่องที่อ่าประสิทธิภาพสูงๆนะครับก็แรมเยอะหน่วยความจำเยอะก็จะเร็วมากนะครับ อ่าเราก็กดใช้รีโมทเลยนะครับใช้รีโมทได้เลยหรือใช้คำสั่งเสียงนี้ครับ
꿈도
อ่าเนี่ยโอเคเลยนะครับเนี่ยก็
목표도
สามารถดูได้เลยนะครับ
희망도 없었던 오늘의 나에게.
เนี่ย เนี่ย
우리는
อ่านี่ก็สามารถดูได้เดี๋ยวเราไปดู
저승 일을 하는 사 람들이야.
แอปอีกนะครับดู กลับไปแล้วก็ไปดู YouTube ดีกว่านะครับลองดู YouTube YouTube เลยเนี่ย สบายเลยครับตอนนี้ใช้ได้เลยนะครับดูมี คลิปเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็เป็น Android ที วี นะครับก็ดูได้เลยนะครับนี่
ไฟฟ้า Servotronic ให้ระบบควบคุมการขับขี่ Performance Control
อ่า
มี Auto Start Stop ให้เบรกมือไฟฟ้า
อ่านะครับนี่ก็สามารถดูคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยนะครับดูรีวิวรถอะไรเงี้ยนะครับกลับไปเพลินไปเรื่อยๆอ่านะครับเนี่ย อันนี้เราก็ใช้เป็นคำสั่งเสียงก็ได้นะครับนี่กดตัวนี้
ผมมินจาก Drive Photo Blog ครับ วันนี้จะพามารีวิว All New Isuzu Mu X รุ่นสามจุดศูนย์ Ultimate four Wheel Drive ก็คือ
เนี่ยจะเป็นคำสั่งเสียงจะขึ้นเนี่ย ครับ City
สามพัน ขับเคลื่อนสี่ล้อก็คือตัวท็อปนั่นเอง
เนี่ย มันจะอ่านอ่านตรงนี้ครับ
ราคาจำหน่าย หนึ่งล้านห้าแสน
ครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะนำไปใช้นะครับก็ลองอ่าเป็นไอเดียแนะนำกันได้นะครับก็มีเยอะเลยนะครับมีแอปให้โหลดเยอะๆเลยนะครับสำหรับท่านที่เป็นพวกอ่าที่ชอบดู ไอ พี ที วี นะครับดูบอลดูอะไรเงี้ยก็จะมีแอปของเขาอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะดูได้เลยนะครับเนี่ย นะครับ ดูหนังดูอะไรเงี้ยครับก็ดูได้เลย นะครับ ครับก็ฝากกันไว้เป็นไอเดียนะครับสำหรับ Mi Stick นะครับตัวนี้ประมาณ พันกับเก้าสิบบาทนะครับที่ผมซื้อมาที่บางร้านอาจจะถูกกว่านี้นะครับก็ลองหาดูใน Shopee นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เพื่อนๆที่สนใจก็ลองแนะนำหรือมีวิธี แนะนำไอเดียดีๆแบบนี้ใต้คลิปเลยนะครับไว้เพื่อเป็นแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กันนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีไปครับ